สวัสดีครับผมโอนะครับ คลิปนี้เป็น EP ที่ 7 นะครับ กับคอร์ส YouTube School นะครับ EP นี้จะบอกเพื่อนๆนะครับผมให้ไปถึง 1 ล้าน sub นะครับ ว่าเขาทำกันยังไงนะครับ ถ้ายังไม่ได้ดู EP ก่อนหน้านี้นะครับ คงต้องย้อนกลับไปดูนะครับ เพื่อความต่อเนื่องนะครับผม หลังจากที่เพื่อนๆมี sub ถึงหลักแสนเรียบร้อยแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จะจับทางคนดูได้แล้วครับ จะไปถึงล้าน sub เนี่ยเพื่อนๆจะรู้สึกว่ามันเร็วมากๆแน่นอนครับผม แค่ทำตามวิธีดังนี้ครับ ข้อแรกครับผมทำเกี่ยวกับที่มันเป็นกระแสนะครับผม การทำอะไรที่มันเป็นกระแสเนี่ย การมองเห็นของระบบจะเห็นได้เร็วมากๆเลยครับ คนเห็นเร็วยอดวิวพุ่งกระฉูดติดเทรนด์ก็เป็นไปได้นะครับผม เช่น ช่วงนี้กระแสยาฉีดวัคซีนกำลังมาแรงเลยครับผม เราก็เริ่มคิดแล้วว่าเออเราจะทำคลิปอะไรดีเกี่ยวกับกระแสนี้นะครับผม ถ้าอยากรู้ว่าอะไรมาแรงนะครับผม เข้าไปที่เว็บ trends นะครับผมก็คือ trendgoogle.com เนี่ยครับผม จะเห็นหมดทุก keyword นะครับว่าแต่ละวันเนี่ยการค้นหาเนี่ยค้นหาอะไรไปบ้างนะครับผมจำนวนค้นหาก็แสดงมาเลยนะครับผม ยิ่งช่องเพื่อนๆเนี่ยถ้าตัดคลิปเร็วอัพเร็วนะครับผมยิ่งไปได้สวยเลยครับผม ถ้าเหนือกว่านั้นก็ลองเดากระแสล่วงหน้าไว้เลยครับว่าคิดว่าใน 2-3 วันหรือว่าสัปดาห์หน้า 2 สัปดาห์ข้างหน้าเนี่ยคิดว่าอะไรมันจะมาแรงนะครับผมเราทำคลิปล่วงหน้ามันก็ดีเหมือนกันนะครับ จะมีอะไรมาแรงเราก็ทำดักไว้เลยฮะ วิธีที่2นะครับผมทำคลิปร่วมกับช่องอื่นนะครับผมคือการไปร่วมทำกิจกรรมกับช่องอื่นนะครับผมวิธีนี้นิยมกันมากเลยนะครับดูง่ายๆช่องดังๆนะครับผมจะไปทำคลิปด้วยกันนะครับผมมันเป็นช่องทางง่ายๆที่แบบเพิ่มการมองเห็นของช่องของกันและกันนะครับผมแล้วก็ได้คลิปที่สไตล์ใหม่ๆนะครับแล้วผลตอบรับก็ดีมากๆเลยครับเพื่อนๆจะเห็นช่องดังๆเนี่ยทำกันเป็นประจำเลยครับผมเช่นแบบบุกบ้านคนนั้นคนนี้นะครับผมหรือสัมภาษณ์การเติบโตของช่องเขาอะไรเงี้ยนะครับ 3. ลองค้นหาตลาดที่ยังไม่รู้จักเรานะครับผมเราลองมองซิว่าเราเนี่ยยังไม่ได้เจาะกลุ่มตลาดแบบไหนนะครับผมเราก็เริ่มเจาะกลุ่มเพื่อขยายให้รู้จักกันมากขึ้นนะครับผมเพื่อนๆลองค้นหาตลาดที่ยังไม่ได้รู้จักนะครับผมเจาะกลุ่มลูกค้าใหม่เจาะกลุ่มตลาดใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมลองทำสไตล์ใหม่ๆแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมฉีกมันไปนะครับ3วิธีนี้นะครับผมมันจะทรงพลังมากๆเลยครับผมเพื่อนๆลองเอาไปใช้ดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆทำแล้วเป็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ได้เลยนะครับผม มีวิธีอะไรเจ๋งๆเพิ่มเติมนะผมคอมเมนต์แชร์ให้หน่อยนะครับผมเพื่อนๆมาดู EP นี้นะครับก็จะเข้าใจแก่นของ YouTube แล้วนะครับ หลังจากนี้เดี๋ยวจะทำคลิปตามคอมเมนต์ที่เพื่อนๆสงสัยหรืออยากรู้อะไรเพิ่มเติมนะครับ รอติดตามเพิ่มเติมได้เลยครับผมผมจะทำคอร์สนี้ให้สมบูรณ์ที่สุดนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและชวนพี่ๆเพื่อนๆน้องๆมาเริ่มสร้างรายได้บน YouTube เรียนฟรีที่ช่องของโอนะครับผมท่องเอาไว้นะครับ คอนเทนต์คือพระราชา ความสม่ำเสมอคือพระราชินี สวัสดีครับ